ดูนายหน้าที่ไม่โปรดูยังไงนะครับเบนมั่นใจเลยว่าคนที่กำลังขายทรัพย์ขายบ้านขายคอนโด ตอนนี้คือเอาจริง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพวกเราเนี่ยยังไงก็ต้องเจอนายหน้านะครับไม่ว่าเราจะตั้งใจไปหาเขาเพื่อให้เขาช่วยเราขาย หรือเราอยู่เฉยๆของเรานะครับแล้วก็มีนายหน้าเนี่ยมาเสนอตัวช่วยขายแบบนับไม่ถ้วนนะครับคำถามก็คือในจำนวนทุกคนที่ติดต่อเราเข้ามาเนี่ยคำถามคือ เราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเชื่อได้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเนี่ยคือโอเคเรากล้าที่จะฝากทรัพย์ไว้ให้เขาเพราะจริงๆบางคนอาจจะไม่รู้นะบางทีเนี่ยเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สามารถทำอะไรกับทรัพย์เราได้แต่หารู้ไหมนะครับคนที่ไม่มีจรรยาบรรณจริงๆเนี่ยเขาสามารถสร้างความเสียหายได้จริงๆนะแม้ว่ามีแค่รูปภาพห้องเราโอเคไหมเพราะนั้นวันนี้ ในวิดีโอที่เบนจะโชว์ให้ทุกคนดูเนี่ยมันเป็นวิดีโอที่เบนเคยพูดไว้ในช่องเก่าคือช่องอสังหา ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเบนรู้สึกว่าคำพูดแล้วก็สิ่งที่เบนพูดถึงเนี่ยมันค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับแล้วก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพว่าถ้าวันนี้เราจะเลือกใช้นายหน้านะมันจะมีวิธีดูยังไงเป็นเบื้องต้นนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะ คัดกรองนายหน้าที่ไม่ใช่ออกไปได้เยอะที่สุดแล้วก็เลือกทำงานแต่กับคนที่มีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบแล้วก็มี skill set ที่พอจะช่วยให้เราขายได้ตามเป้าหมายจริงๆนะครับก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปชมวิดีโอนั้นได้เลยครับ
ดูนายหน้าไม่โปรดูยังไงนะครับสำหรับฝั่งผู้ขาย คือจริงๆคนขายหลายคนน่ะเวลาใช้นายหน้าเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่เคยขายคอนโดถูกไหมอาจจะเคยขายครั้งสองครั้งแต่ว่าเราอาจจะเคยขายเองหรือบางคนเนี่ยก็คือไม่เคยใช้นายหน้าเลยทีเนี้ยประเด็นก็คือประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีกฎบังคับว่านายหน้าต้องมีใบอนุญาตความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้แสดงว่าใครอยู่ๆจะมามั่วนิ่มมาเป็นนายหน้าก็คือได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เบนเป็นนายหน้า เบนก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าจริงๆจากประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยวิธีการดูนายหน้าที่ไม่โปรดูยังไงเผื่อว่าเราขายเนี่ยจะขายคอนโดหลักหลายๆล้านทั้งทีมันจะได้ไม่ ไม่เป็นเรื่องที่แบบเป็นความยุ่งยากจนเกินไปหรือว่าทำให้มัน ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องมีปัญหาแล้วกันเนาะเพราะในวันนี้มีห้าข้อนะครับเป็น checklist ง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเจอนายหน้าแบบนี้เราก็คงใช้คำว่าไปตัดสินเขาไม่ได้ซะทีเดียวแต่มันจะพอเป็นเกณฑ์วัดได้สุดท้ายทุกคนที่ฟังเนี่ยก็คือเอาห้าข้อนี้ไปใช้แล้วไปพิจารณาเอาเองด้วยนะนะครับข้อหนึ่งก็คือไม่ถามถึงเป้าหมาย เราลองจินตนาการเหมือนเราไปหาหมอเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ยหมอจะต้องถามอาการเราถูกไหม เพื่ออะไรครับเพื่อรู้ว่าเราเนี่ยเป็นอะไรมาวินิจฉัยอาการแล้วจะได้รู้ว่าต้องรักษายังไงจริงๆนายหน้าเนี่ยถ้าใช้คำว่านายหน้าอย่างเดียวนะก็คือทั่วๆไปที่เข้ามาเป็นคนกลางแน่นอนว่าเราไม่ได้อยากได้คนแบบนั้นถูกไหมถึงแม้ว่ามันจะมีแต่เอาจริงๆเราคงไม่ได้อยากให้ใครสักคนอยู่ๆมาแล้วก็มาคั่นแล้วก็ได้ค่าคอมโอ้โห สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์พูดแบบนี้บางคนอาจจะบอกว่าโหเบนเตะตัดแข้งตัดขาคนอื่นเขาหมดเลยเหรอไม่ใช่ แต่เบนกำลังจะบอกว่าก็เพราะว่ามันไม่ได้มีคนทำแบบนี้นี่แหละ มันเลยทำให้อาชีพนี้นายหน้าที่ทำแบบนั้นน่ะเป็นเรื่องปกติ แล้วเขาไม่ได้สร้างคุณค่าไม่ได้มอบคุณค่าอะไรให้กับเจ้าของเลย พาแค่เจ้าตัวผู้ซื้อมาแล้วก็สุดท้ายบางทียุ่งเหยิงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนายหน้าที่ดีเนี่ยก็คือน่าจะต้องเป็นลักษณะของการเป็นที่ปรึกษา พูดง่ายๆก็คือเขาเนี่ยจะต้องรู้ถึงจุดที่เราต้องการก่อนว่าเราเนี่ยอยากจะขายในลักษณะไหนถูกไหม ไม่ใช่แค่ผู้ซื้อนะ คือเขาต้องถามถึงเราในฐานะเจ้าของด้วยว่าเราเนี่ยอยากจะขายเพื่อกำไรสูงสุด หรือเราอยากจะขายในระยะเวลาที่สั้นที่สุด หรือว่าเราขายเพราะว่าเราติดสิ่งนั้นติดสิ่งนี้ แล้วตอนนี้เราติดธนาคารไหม ต่ำที่สุดที่เรารับได้คือเท่าไหร่ และถ้าเกิดว่ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้ มันจะต้องทำยังไงเพื่อทำให้ขายได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ นายหน้าที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาก็คือจะเป็นลักษณะของการเป็นที่ปรึกษา พูดง่ายๆคือเขาจะ customize วิธีการขายเราเนี่ยให้ตรงกับเราถูกไหม แต่ลองนึกภาพนะ ถ้าสมมติมีหมอคนนึงเนี่ยที่ไม่ว่าคนไข้จะเดินเข้ามาในร้านกี่คนก็คือจ่ายยาตัวเดียวกัน เราว่าหมอคนนี้นี่คือมีจรรยาบรรณไหม คล้ายๆกัน ถ้านายหน้ามาถึงปุ๊บต่อราคาอย่างเดียว พี่ลดได้อีกไหม พี่ลดได้อีกไหม พี่ลดได้สูงสุดเท่าไหร่ แบบนี้ก็คือจริงๆแล้วไม่ต่างอะไรกับหมอที่จ่ายยาตัวเดียว พูดง่ายๆคืออยากให้เราเนี่ยต่ำที่สุดเลย มันจะได้ขายง่ายๆ ใช่ไหมครับ แบบนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งข้อและที่แสดงออกว่าคนนี้อาจจะไม่โปร ทีนี้ข้อสอง ข้อสองก็คืออันนี้คือง่ายมากก็คือไม่รู้ข้อมูลนะครับ คือนายหน้าอย่างที่มันอย่างที่เบนบอกมันเป็นง่ายแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นง่ายเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือพอมันเป็นง่ายมากๆไปสอบใบประกาศนียบัตรเขาเรียกว่าอะไรนะใบอนุญาตก็ไม่มีมันก็เลยทำให้อยู่ๆคนที่ไม่รู้ข้อมูลเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นนายหน้าได้กรรมไปตกกับใครก็อีกแหละกรรมก็ไปตกกับผู้ซื้อผู้ขายแทนที่จะเข้ามาทำให้เรื่องมันง่ายกลายเป็นว่าเข้ามาแล้วเรื่องมันยากขึ้นโอเคเรายอมรับว่าเขาพาผู้ซื้อเข้ามาแต่นั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะจบตรงนั้นนี่ถูกไหมใครที่เคยขายห้องก็จะรู้คือถ้าเราเอา concept ของนายหน้ามาพูดเนี่ยเขียนง่ายๆให้เด็กเข้าใจเนี่ยเราจะรู้สึกโอ้โหมันได้เงินง่ายมากเลยก็แค่พาผู้ซื้อไปเจอผู้ขายแล้วก็จบ ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ในความเป็นจริงคือโอ้โหกว่าผู้ซื้อจะตอบตกลงกว่าผู้ขายเนี่ยจะต้องโอ้โหไปยื่นเรื่องไปทำเรื่องไถ่ถอนเตรียมเอกสาร ถ้าเราเอาคนที่ไม่มีความรู้มาช่วยเราดำเนินการเรื่องนี้โอเคถ้าเรามีประสบการณ์ในการขายแล้วก็ว่าไปถูกไหมแต่ถ้าเราเองก็ไม่มีเหมือนกันนี่ตายนะ ไปถึงกรมที่ดินก็คือแบบบางบางทีเหวอเลยต้องไปนัดโอนกันใหม่เสียเวลาเสียเวลาเพราะว่านายหน้าเขาไม่สามารถที่จะให้คำแนะนำเราได้ หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยไปไปมามาเนี่ยถึงวันโอนก็คือตัวเลขไม่ตรงตัวเลขไม่ตรงนี่ถ้าเกิดเจ้าของเป็นคนขี้เกรงใจหน่อยอยากให้เรื่องเรื่องมันจบจบไปเนี่ยบางทีก็เสียผลประโยชน์ถ้าแย่หน่อยไม่รู้ข้อมูลด้วยและยังจะไฟเพื่อผลประโยชน์ตัวเองด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็เละเทะกันไปยิ่งใหญ่เลยถูกไหมค่าองค์ค่าโอนไม่ตรงมีค่าปงค่าปรับโอ้โหซ้ำซ้อนมากเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือนายหน้าเขาต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ เอ่อเบนถาม เพื่อนๆว่าเวลาเราอยากรู้ว่า คนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขารู้ในสิ่งที่เขาทำหรือเปล่าคิดว่าจะเช็คยังไงวิธีเช็คก็ไม่มีอะไรก็แค่ถามเขาถูกไหมก็ให้เขาเล่าเล่าเล่าคนเราอ่ะสามารถที่จะจับโกหกคนได้อยู่แล้วแหละจริงๆถ้าเราตั้งใจฟังนะเราก็จะพอรู้ว่าโอเคคนนี้ตอบแบบมั่วนิ่ม ตอบแถหรือบางทีตอบไม่รู้ตลอดเลย หรือว่าเขาอธิบายมาเป็นเหตุและผลอ้างอิงได้แล้วทำให้เราเข้าใจเราถามคำถามเดิมกับคนห้าคนเนี่ย คือเราไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นเราก็จะพอเห็นแล้วว่าใครเนี่ยดูที่จะ มีแววมีความรู้ที่สุดใช่ไหมนะครับอย่างที่บอกพอเบนทำคอนเทนต์นี้ออกมาจะมีนายหน้าหลายคนที่รู้สึกไม่โอเคกับเบนแต่ว่าจริงๆก่อนทำก็คิดแล้วแหละ <laughs> ว่าจริงๆมันมันควรจะทำเพราะว่า เราอยากที่จะยกระดับมาตรฐานของอาชีพนี้ไม่ให้เป็นแค่คนกลางแต่ให้เป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาให้เจ้าของแล้วก็ผู้ซื้อได้ด้วยนะครับนี่คือข้อสอง ข้อสามนะครับสมมุติผ่านสองข้อแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือนายหน้าที่ไม่โปรนะครับเขาจะไม่ติดตามอัปเดตเรา เพราะอะไรเพราะจริงๆนายหน้าเนี่ยหน้าที่ของเขาคือการหาห้องมาเติมในพอร์ตแล้วก็เอาไปโปรโมทในที่ต่างๆถูกไหมแล้วพอไปโปรโมทเนี่ยมันก็จะมีลูกค้าเข้านะครับก็จะมีนายหน้ากลุ่มหนึ่งเบนเคยเป็นกลุ่มนั้น <laughs> คือเราอาศัยหาห้องเยอะๆไว้มาลงประกาศคือถ้าเราซื้อซื้อแพ็กเกจเอาไว้เนี่ยมันก็จะประกาศได้เรื่อยๆถูกไหมแล้วก็สุ่มเอาว่าห้องไหนจะมีลูกค้าเข้าแล้วก็ไปปิดห้องนั้นแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เราทำคือเราแค่อาศัยจำนวนตัวเลขถูกไหมแต่เราไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือเจ้าของก็วนกลับไปอีกอ่ะจริงๆทำแบบนี้ไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะมันก็ไม่ได้มีกฎบังคับในกฎหมายว่านายหน้าเนี่ยเขาจะต้อง service เจ้าของไม่มีจริงๆนิยามของนายหน้าคือผู้ชี้ช่องให้เกิดการซื้อขายจริงๆทำแค่นั้นก็จบ แต่ว่าคำถามก็คือในฐานะเราที่เป็นเจ้าของเนี่ยเราอยากได้นายหน้าแบบไหนเราอยากได้นายหน้าที่เขาช่วยดูเราจริงๆอ่ะคือเป็นผู้นำทางหรือว่าเราอยากได้นายหน้าแบบ แค่เอาห้องเราไปเป็นห้องเทียบเคียงเอาห้องเราไปแค่เอาไปโปรโมททิ้งไว้แล้วก็เผื่อบางทีหนักกว่านั้นก็คือเอาไปปรับราคาต่ำกว่าที่เราบอกใช่ไหมเห็นเจ้าของมาบ่นหลายคนเลยแล้วพอลูกค้าเข้าก็ค่อยมาต่อโอ้โหอันนี้ไม่ไหว <laughs> เพราะนั้นคำถามคือเราอยากได้แบบไหนถ้าเราอยากได้แบบที่สองแบบแบบแรกหรือแบบที่สองวะเอาเอาถ้าเราอยากได้แบบที่เขาเป็นนักแก้ปัญหาเนี่ยดูง่ายมากเหมือนเวลาหมอรักษา เวลาเราจ้างเทรนเนอร์ฟิตเนสเนี่ยเทรนเนอร์เขาไม่ได้ train เราครั้งเดียวถูกไหมเขาไม่ได้แบบโอเคผมสอนคุณแล้วที่เหลือคุณจัดการไม่ใช่เขาจะคอยตามดูเราเขาจะคอยอัปเดตกับเราว่าโอเคตอนนี้ติดปัญหาอะไรบ้าง ตอนนี้เอาไปโปรโมทแล้วนะ ล่าสุดคือทำการตลาดทุกเว็บไม่มีลูกค้าเข้าเลยอย่างเนี้ยมาช่วยวางแผนกันต่อว่าจะเอายังไงดีพี่จะขายทันเวลาที่พี่ต้องการไหมต้องปรับลดอะไรเพิ่มบ้างคือพูดง่ายๆมีการอัปเดตตลอดเวลาพาลูกค้าไปดูห้องไม่ปิดนะไม่โทรบอกเนี่ยเพราะว่าเขาแค่เอาห้องเราไปเป็น choice ให้ลูกค้าเลือกหรือเขารู้สึกจริงๆว่าอยากที่จะช่วยให้เราขายได้ลูกค้าคนนั้นอาจจะไม่ได้ปิดกับเราแต่เขาก็มีการมา feedback ว่าลูกค้าดูเราชอบไม่ชอบยังไงบ้าง โอเค นายหน้าบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะกลัวว่าถ้าพูดไปเจ้าของจะไม่ฟังแต่มันก็เหมือนหมอเนาะคือถ้าบอกเราบอกว่ากลัวบอกคนไข้ตรงๆแล้วคนไข้จะรับไม่ได้ก็เลยไม่ได้บอกวิธีรักษาไปอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ถูกต้องถึงแม้คนไข้จะบอกว่าฉันไม่อยากเลิกสูบบุหรี่ฉันไม่อยากเลิกกินเหล้าแต่มันก็เป็นหน้าที่ของหมอที่ต้องบอกใช่ไหม เราก็คงอยากจะได้นายหน้าแบบนั้นสุดท้ายเราเองนี่แหละจะไปขอบคุณเขาทีหลังนะครับนี่คือข้อสามก็คือไม่ติดตามอัปเดตข้อสี่นะครับ อันนี้ตลกดี checklist ที่ดูง่ายๆว่านายหน้าคนนั้นโปรหรือเปล่านะครับดูง่ายๆเลยก็คือนายหน้าคนนั้นเนี่ยเสนอลดค่าคอมมิชชั่นตัวเองง่ายเกินไปไหม นี่คืองี้เราต้องเข้าใจก่อนนายหน้าเนี่ยมีสองแบบมีแบบฟรีแลนซ์แล้วก็แบบบริษัทถูกไหมแบบบริษัทเนี่ยโอเคพอเงินค่าคอมเข้าไปก็ต้องไปแบ่งหั่นสัดส่วนกันบางทีลดค่าคอมไม่ไหวแล้วพอลดไปก็ไม่มีอะไรกินแล้วแต่ฟรีแลนซ์เนี่ยรับเต็มๆนะครับจะมีฟรีแลนซ์หลายคนที่อาศัยจุดนี้ คือพูดง่ายๆว่าสมมติคอมเต็ม เก้าหมื่น เขาอะทำเองใช่ไหมกินเองใช้เองเอาจริงๆแล้วอยู่ประหยัดประหยัดเนี่ยมันพอตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น นิดๆแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยอาศัยว่าเอองั้น เราหั่นคอมตัวเองนะครับหั่นคอมตัวเองเลยเราจะได้ให้เจ้าของคนนี้อยากใช้บริการกับเราจริงๆพูดอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าพูดเอาดีเข้าตัวนะแต่ว่าเบนกำลังจะสื่อเดี๋ยวลองฟังดูว่าเบนกำลังจะสื่ออะไรนะครับคือจริงๆการลดค่าคอมเนี่ยถามว่าเบนทำไหมเบนทำยอมรับตรงๆเลยนะครับเบนไม่ได้ว่ายัน สามเปอร์เซ็นต์ ทุกเคสเพราะบางเคสเนี่ยเราต้องดูว่าเจ้าของเขาเจ็บไหมแล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเขาเจ็บเราก็เจ็บหรือบางทีมันมีแกลบที่แบบก๊อกสุดท้ายแล้วลดแล้วมันจบทุกคนได้ประโยชน์เจ้าของเขาก็ปิดแบงค์ได้นู่นนั่นนี่นะครับมันมันมีกรณีที่ทำได้ แต่หมายความว่าไม่ใช่เสนอสิ่งนี้ นำเพราะอะไรลองนึกง่ายๆนะ ถ้าแม้กระทั่งค่าตัวของเขาหรือแม้กระทั่งเราเนี่ยแหละเจ้าของอย่างเราเนี่ยแหละไปต่อเขาเนี่ยแล้วเขาลดให้เราง่ายเกินไป ลองคิดมุมกลับแม้กระทั่งเงินที่จะเข้ากระเป๋าเขาอ่ะเขายังไม่มีความสามารถในการต่อรองเพื่อรักษาเงินจำนวนนั้นไว้ได้เลยนับภาษาอะไรกับผลประโยชน์ของเราถ้ามีผู้ซื้อมาต่อเนี่ยเราจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะยันผลประโยชน์เราไว้ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เช็คง่ายมากเลยครับสุดท้ายเนี่ยมันคล้ายๆกับเนี่ยเราบอกว่าเราอยากจ้าง consult ที่เก่งกาจเพื่อมาทำให้ธุรกิจเราแข็งแกร่งแล้วเราก็ต่อราคาค่า consult ไปสุดท้าย consult เขาลดราคาให้ทันทีเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า consult คนนี้เก่งจริงเพราะแม้กระทั่งการถูกต่อราคาง่ายๆเขายังยอมลดให้ง่ายๆเลยพอเข้าใจความหมายไหมครับ มันคือมันคือถ้าเรามองมุมกลับเราจะเห็นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นนี่คือข้อสี่ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายนี่มันเป็นอะไรที่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวก็ได้แต่ส่วนตัวเป็นรู้สึกมันเกี่ยว ข้อสุดท้ายก็คือบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ เจ้าของบางคนบอกกูก็เป็น โอเคใช่แต่อย่าลืมนะ ใช่ทุกคนเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหเราเป็นพระบวชสงบนิ่งในทุกสถานการณ์แต่อย่าลืมว่า ในฐานะคนที่ทำอาชีพค้าขายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพที่มีเงินจำนวนมากเป็นเดิมพัน ไม่ใช่เดิมพันสิเป็นผลตอบแทน คือเคสนี้ได้ ห้าหมื่น เคสนี้ได้แสนเคสนี้ได้ สองแสน โอเคถ้าเราบอกว่าเราทำงานแลกเงินแค่ห้าร้อยเนี่ยบางทีเจออะไรไม่พอใจมันก็หงุดหงิดถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานแลกเงิน ห้าหมื่น ขึ้นไปจริงมันเยอะมากนะแล้วบางครั้งเนี่ย ถ้าแค่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ อดทนสักนิดกับเรื่องบางเรื่องเพื่อที่จะได้รับเงินก้อนโตเนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่แก้ปัญหายากแล้วเราว่าจริงไหม เวลามีปัญหาอะไรเข้ามานี่น่าจะรับมือไม่ไหวแน่เพราะขนาดที่อดทนสักนิดเพื่อให้ได้เงินเป็นแสนเนี่ยยังทำไม่ได้เลยและงานนี้สุดท้ายอย่างที่บอกคนที่ไม่เคยซื้อบ้านเนี่ยจะไม่รู้แต่คนที่เคยซื้อขายบ้านแล้วอ่ะในหลายๆกรณีถ้ายิ่งซื้อบ่อยนะเราจะรู้เลยว่ามันเป็นงานที่ปัญหาเยอะนะครับมันไม่ใช่เหมือนแบบเดินไปจ่ายตลาดเอาเงินมาแล้วก็เอาเอาของมาเอาเงินไป มันคือมันมีปัญหาซ้ำซ้อนเยอะแยะเต็มไปหมดบางทีผู้ซื้อตรวจเจอนั่นเจอนี่คือถ้าเกิดว่าคนกลางอ่ะ คนที่เป็นคนส่งสารไปให้อีกฝ่าย คุมอารมณ์ไม่ได้ เป็นคนไม่มีวุฒิภาวะ บางครั้งนะตัวผู้ซื้อผู้ขายไม่ได้มีปัญหากันนะครับแต่เราจะเห็นบ่อยมากเลยว่าไอ้คนที่ทำให้มีปัญหาก็คือคนกลางนี่แหละเพราะเขาไม่ได้ส่งสาร ให้อีกฝ่ายเนี่ยไปด้วยความเป็นกลางไงเขาส่งไปด้วยการผสมอารมณ์เขาเข้าไป หนักหน่อยก็เข้าเลือกข้างด้วย ตายแล้วทีนี้ พอเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ย เบนว่ามันจะเป็น checklist ที่ทำให้เจ้าของหลายคนเนี่ย คือ น่าจะช่วยเป็นเกณฑ์ในการเลือกนายหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ทิ้งท้ายเลยบอกอย่างเงี้ย ไม่ได้หมายความว่าบริษัทเบนดีที่สุดนะเชื่อไหมว่าในห้าข้อนี้ ก็ยังมีเซลล์ของเบนนะครับทำผิดพลาดบ้างคือถ้าเขาทำพลาดเนี่ยคือก็ไม่ต้องใช้งานเขาถ้าเขาโทรไปหาแล้วเขายังทำห้าข้อนี้ไม่ได้เขาก็ไม่สมควรที่จะได้รับค่าคอมจากเราคือก็โดนเบนด่าเหมือนกันนะครับแต่ใส่เสื้อโฮมนี่แอบโปรโมทเล็กน้อย <laughs> ถ้าสมมติว่าใครได้รับสายก็ก็ลองดูว่าเขาทำได้แบบที่เบนพูดไหมนะครับหวังวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าของทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับใครที่อยากได้ คอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe ได้ครับแล้วเจอกันครับ